อาจจะเกิดจากการผ่าตัดปัญหาบาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแล้วก็ที่อย่างอื่นก็อย่างเช่นการเป็นอิสุกอิสัยอะค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่นี่แผลต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับบุคคลประเภทใดหรือเปล่าหรือว่าทั่วไปนะ
ก็ คนที่ผิวมันที่เป็นสิวง่ายนะคะแล้วก็มีการรักษาสิวที่ไม่ถูกวิธีปล่อยให้สิวเนี่ยลุกลามเป็นแผลใหญ่โตอะค่ะมันก็จะทำให้เป็นหลุม
อืม อืม แสดงว่าคือเป็นได้กับทุกๆคน
เป็นได้กับทุกๆคนค่ะ
ที่มีโอกาสที่จะเป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันสรุปก็คือมันไม่น่าจะมีเรื่องของความร้ายแรงนะนอกจากในแง่ของทางกายถ้ารักษาได้ในแง่อื่นล่ะครับ
ก็ในกรณีคือเนื่องจากปัญหาหลุมเนี่ยเป็นปัญหาที่รักษายากนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลานะคะคนไข้ที่เป็นเนี่ยก็จะมีปมด้อยว่าเอ๊ะหน้าเราเป็นหลุมเวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองทุกวันทุกวันก็อาจจะเกิดรู้สึกว่าเป็นปมด้อยได้ว่าเอ๊ะบนใบหน้าเราเนี่ยไม่ได้เรียบเนียนเหมือนคนอื่นเขาค่ะ
มันมีการดูแลไม่ให้เราเป็นได้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะรักษา
จริงๆ ถูกต้องนะคะจริงๆเนี่ยเราควรจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาหลุมเพราะว่าถ้าเป็นหลุมขึ้นมาแล้วเนี่ยการรักษามันจะค่อนข้างยาก
อืม
การป้องกันก็คือเวลาเป็นสิวเนี่ยอย่าไปบีบอย่าไปแกะเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อลุกลามใหญ่โตนะคะ
อืม
รีบรักษาสิวอักเสบกันให้หายโดยเร็วที่สุดถ้าโชคร้ายคือเป็นสิวอักเสบไปแล้ว มีการเสียพื้นที่ผิวส่วนบนผิวเราไปแล้วบางส่วนเนี่ยให้รีบฟื้นฟูผิวในบริเวณนั้นโดยเร็วเพื่อไม่ให้มันเกิดหลุมที่ลึกมากขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดพลาดเป็นแผลเป็นมานานละหลายปีละอันนี้ก็ต้องใช้นวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาช่วยแล้วล่ะค่ะ
มันมีวิธีไหนบ้างที่ไอ้คำว่าฟื้นฟูจะช่วยเราได้บ้าง
ก็อาจจะใช้วิตามินอ e หรือว่ายาที่มีส่วนประกอบของวิตามินอ e นะคะทาเพื่อเสริมให้เนื้อเยื่อเนี่ยมันสร้างด้วยความรวดเร็วทายาที่กระตุ้นการแบ่งการสร้างคอลลาเจนก็ให้คอลลาเจนมันเสริมเติมขึ้นมาหลุมมันก็จะได้ตื้นขึ้นนะคะ
ครับ อืม อืม บางคนอาจจะเคยมีกรณีที่หนักมากอย่างคุณหมอเองเคยเจอกรณีที่เป็นหนักจนทำให้รู้สึกว่าขาดความมั่นใจไปเลยหรือเปล่ายกตัวอย่าง
ก็มีนะคะ
เช่น
คนไข้เนี่ยผิวมันมากแล้วก็เป็นสิวเรื้อรังเป็นๆหายๆตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นพอย่างเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยก็เป็นแผลเป็นที่ลุกลามเรียบลุกลามเป็นสองแก้มเลยนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะแก้ค่อนข้างยากก็ต้องใช้นวัตกรรมใหม่ๆใช้เลเซอร์ใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อฟื้นฟูให้ผิวเนี่ยขึ้นมาเรียบเสมอใกล้เคียงกับที่เขาเคยเป็นมากที่สุดนะคะ
หมายความว่าอาจจะไม่ได้หายเป็นปกติ
ใช่อาจจะไม่ได้หายทั้ง
หรือเปล่า
100% แต่ว่ามันก็บรรเทาเบาบางลงได้ค่ะ
จำเป็นไหมครับว่าต้องรักษาโดยวิธีการที่เราต้องยิงเลเซอร์หรืออะไรตลอดเวลาบางครั้งในการเป็นแผลเป็นนะฮะในมุมเข้าใจของคุณผู้ชมทางบ้านการกินอาหารหรืออะไรมันทำให้เกิดอาการสำแดงหรือผิดปกติไปสร้างปฏิกิริยาทำให้มันหนักยิ่งขึ้นหรือน้อยลง
เวลาเป็นแผลเนี่ยการรับประทานอาหารบางอย่างเนี่ยจะทำให้เกิดอาการคัน
อืม ครับ
มากขึ้นคนไข้ก็อาจจะไปเกาอาจจะทำให้มันติดเชื้อนะคะ
อืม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 
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้ทานอาหารที่มีประโยชน์มีวิตามินซีเยอะๆเพื่อให้การหายของแผลเนี่ยรวดเร็วขึ้น
อืม มาถึงอีกคำถามหนึ่งฮะคำถามเรื่องของรูขุมขนที่กว้าง นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเป็นกังวลคือบางครั้งแผลเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่รูขุมขนกว้างเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีผิวพรรณที่ไม่ดีด้วย
ค่ะ
ต่อเนื่องหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะ
ตัวรูขุมขนกว้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่มีผิวมัน เพราะว่าต่อมไขมันก็จะสร้างน้ำมันมากกว่าปกติทำให้รูขุมขนเนี่ยขยายเห็นชัด
อืม มันดีหรือไม่ดีฮะ
คือมันดีในแง่ที่ผิวชุ่มชื้นค่ะ
ครับ
ข้อเสียคือถ้ามันมากเกินไปผิวก็อาจจะเป็นสิวง่ายไปซะอีกนะคะ
อืม
การที่ผิวชุ่มชื้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยไม่หยาบกร้านไม่เหี่ยวง่าย แต่ถ้ามีมากเกินไปก็ไม่มีอะไรดีอะค่ะ อีกอันนึงที่จะเป็นปัญหาสำหรับผิวพรรณที่เริ่มมี elastic ที่เสื่อมคอลลาเจนที่เริ่มเสื่อมก็คือคนที่เริ่มมี aging เริ่มสูงอายุเนี่ยพวกนี้เนี่ยรูขุมขนจะขยายโดยธรรมชาติเพราะว่าคอลลาเจนเขาแตกหักเสียหายไปบางส่วนการกระชับรูขุมขนก็อาจจะเสียไปรูขุมขนก็เลยอ้าออกก็ทำให้เห็นชัดขึ้น
อืม อืม
มองเผินๆจะดูเหมือนผิวเขาหยาบนะคะ
ครับช่วงอายุก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะ ใช่
โดยรวมๆเนี่ยกับการไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นก็ดีนะครับหรือว่ารูขุมขนกว้างก็ดีในหลักการหรือวิธีการรักษาเนี่ยทั้งในเชิงที่ทุกคนรู้
อืม อืม
หรือในมุมที่ทุกคนไม่รู้ก็แล้วแต่คุณหมอมีวิธีการรักษา เคสแบบไหนที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ในทุกวันนี้นะคะวิวัฒนาการของเลเซอร์เนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องเราก็ได้รู้แล้วว่ามันมีเลเซอร์บางชนิดที่เราเรียกว่าเป็นเลเซอร์ที่ระบบเป็นระบบ fractional ก็คือการปล่อยเลเซอร์ออกมาในพื้นที่ผิวเล็กๆจำนวนหลายๆจุดพร้อมๆกันเพื่อลดโอกาสที่จะเกิด injury หรือการบาดเจ็บของผิวหนังโดยรวมแต่เลเซอร์เนี่ยก็จะสามารถทะลุทะลวงลงไปกระตุ้นคอลลาเจนในผิวหนังชั้นกลางได้ทำให้หลุมมันตื้นขึ้นได้โดยที่ downtime period ก็คือโอกาสที่คนไข้จะหน้าดำเนี่ยมันก็จะน้อยอะค่ะ
ทีนี้ผมถามต่อนิดนึงนะฮะการยิงเลเซอร์แบบปกติกับ fractional laser เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวเลเซอร์ปกตินะคะเวลาเราปล่อยลำแสงเลเซอร์ออกมาเนี่ยมันจะปล่อยออกมา
อ่าฮะ
pulse มันจะใหญ่
อืม
คือก้อนพลังงานมันจะมาเยอะโอกาสที่จะเกิดผิวไหม้ผิวแดงหรือตกสะเก็ดเนี่ย
ครับ อืม
จะมีมากกว่า
แล้วเราหายหรือเปล่าถ้าเป็นหายเหมือนกันแต่ว่าจะมากกว่าครับ
แต่ หายค่ะหายแต่ว่าใช่ใช่ก็เขาเรียกว่า downtime period นะคะคือไปพบหน้าชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้หลังจากยิงเลเซอร์ต้องเก็บตัวต้องพัก
อ่าฮะ ต้องพักสักระยะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น fractional laser หรือ fine scan เนี่ยก็วันรุ่งขึ้นก็สามารถแต่งหน้าทำงานได้ตามปกติแต่ผิวจะแดงเล็กน้อยเนื่องจากว่าเวลาที่เลเซอร์ตัวนี้ทำงานเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาเป็น
อ๋อ เออ
dot
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะมีพื้นที่บริเวณที่ไม่โดนเลเซอร์กับพื้นที่โดนเลเซอร์ที่เป็นจุดเล็กๆที่ตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นซึ่งนี่คือข้อดีทำให้ผิวเนี่ยสมานตัวเร็วหายเร็วทำให้ไม่ตกสะเก็ดหรือถ้าตกก็คือตกน้อยมากๆก็สามารถไปทำงานได้ในวันรุ่งขึ้นเลย
ครับ ครับ และผลที่ได้รับเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันอีก
ผลที่ได้รับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการยิงของแพทย์ด้วยนะคะขึ้นอยู่กับประสบการณ์การเลือกค่าพลังงานการเซตค่าพลังงานเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเนื่องจากการที่ใช้
อืมอืมครับ อืม
fractional laser หรือว่าไฟสแกนพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการใส่ค่าพารามิเตอร์เยอะอย่างเช่นคุณจะเอาพลังงานเท่าไหร่ density ของพลังงานเท่าไหร่จำนวน dot ต่อ1หน่วยพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับดีกรีความรุนแรงของแผลเป็นชนิดนั้นๆซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นประสบการณ์ของแพทย์แต่ละคนนะคะที่จะตั้งค่าพลังงานถ้าเราตั้งได้เหมาะสมผลการรักษาก็ถือว่าจัดได้ว่าดีนะคะ
อืม
ถ้าเป็นแผลที่ค่อนข้างลึกนะคะ
ครับ
ควรจะยิง 4-6 ครั้ง
ฮะ
เว้นห่างกันประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นอยู่กับผิวด้วยล่ะค่ะถ้าเกิดผิวบางๆเนี่ยยิงเดือนละครั้งก็ได้
อืม
แต่ก็ควรจะยิง 4-6 ครั้งถ้าหลุมแผลเป็นมันค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วการยิงเลเซอร์สองประเภทนี้มันมีผลไหมว่าการยิงเลเซอร์ประเภทนี้นะสามารถทำให้ระยะการที่เรารักษาอยู่ได้นานกว่ามีผลหรือเปล่าระหว่างเจ้าเลเซอร์ปกติกับ fractional laser เนี่ย
ส่วนใหญ่ เลเซอร์ที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะก็จะออกฤทธิ์ที่ประมาณ
อืม
6 สัปดาห์ คล้ายๆกันคือเราต้องไปกระตุ้นให้คอลลาเจนเนี่ยสร้างใหม่ขึ้นมา
สุดท้ายมีคุณหมอมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการดูแลความสวยความงามที่เราพูดถึงในวันนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้หรือข้อแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ค่ะสำหรับแผลเป็นหลุมนะคะซึ่งหมอก็คิดว่าก็มีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นแผลเป็นหลุมเนี่ยค่อนข้างมากเนื่องจากว่าเรามีปัญหาเรื่องสิวแล้วเราอาจจะดูแลรักษาไม่เต็มที่นะคะก็การใช้เลเซอร์ที่มี downtime period น้อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกลับไปทำงานได้เร็วขึ้นมีระยะพักฟื้นน้อยและก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อหลังการยิงเนี่ยน้อยกว่าเพราะว่าแผลหรือสะเก็ดมันมีจำนวนน้อยกว่าค่ะก็อาจจะทำให้การพักฟื้นเร็วขึ้น
ก็ควรจะดูแลตัวเองให้ดีแต่ที่ดีที่สุดก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการเป็นแผลดีที่สุด
ค่ะ
นะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆและความสวยความงามในช่วงของสาระชนะโรคนะครับโอกาสหน้าคงจะรบกวนคุณหมออีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และนั่นก็คือ50นาทีที่ผ่านไปกับค่ำคืนวันนี้พี่ฮัทแต่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะพี่ว่าวิธีการรักษานี้มันเปลี่ยนแปลงและมันพัฒนาการไปเยอะมากเลยพี่
ครับ วิวัฒนาการแล้วก็ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้มีการพัฒนามีการค้นพบข้อมูลใหม่ๆ
อืม อืม
ทางเลือกในการรักษาใหม่ๆเนี่ยอยู่เรื่อยๆฉะนั้นรายการชนะโรคของเราก็ขออาสาเป็นสื่อกลางในการนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ไปสู่ท่านผู้ชมยังไงก็ชมรายการของเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์
ครับ อืม ครับเพื่อจะได้ชนะโรคบางทีบางครั้งยังไม่เป็นก็ดูได้นะครับเราจะได้รู้เท่าทันแล้วไม่เป็นก่อนหรือบางครั้งถ้าเป็นแล้ววิธีการรักษาเราอาจจะกว้างขึ้นว่าเรามีวิธีการรักษาที่ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือสาระของพวกเราชนะโรค
ใช่ ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ
ครับเวลาก็หมดลงเพียงเท่านี้
ครับ
กลับมาติดตามรายการชนะโรคได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง
นะครับ
11 วันนี้ผมและน้องต้นขอลาไปก่อน
ครับต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ